สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับมาพบกันในวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีข่าวมาฝากแน่นเลยนะเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับก็หายไปนานนะข่าวของนิวแฟรงกี้เดยองนะครับกองกลางทีมชาติสวีเดนที่เคยตกเป็นข่าวกับบาร์ซ่าวันนี้มีความคืบหน้ามาฝากครับสื่อบอกว่ามีการยื่นข้อเสนอไปให้กับต้นสังกัดของนักเตะแล้วนะครับบาร์ซ่าเนี่ยต้องการที่จะดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้เพราะมองแล้วว่านักเตะมี potential ครับเติบโตได้แล้วก็น่าจะเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคตนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหนะก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ครับคือมันมีนักข่าวคนหนึ่งนะเขาออกมาบอกกับสื่อครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะย้ายมาเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว100 ล้านยูโรโอ้โหคือผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีเพจหรือว่ามีสื่อในไทยเนี่ยเอาข่าวนี้มาเล่นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเลยนะครับโรม่าครับให้ความสนใจโอริโอโรเมล มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เหมือนกับว่าบาร์ซ่านะจริงๆอยากจะขายราฟินญาครับแต่อาจจะ โดนหนึ่งใน ผู้บริหารของทีมเนี่ยขวางดีลนี้เอาไว้ก็คือไม่อยากให้ขายนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาฟังกันแล้วก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของแทสเซเกนแล้วก็กาบีด้วยเผื่อใครคิดถึงน้องนะครับฝากกดไลค์ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ scoreclub.com เว็บไซต์อัปเดตผลฟุตบอลแบบไม่มีโฆษณาคั่นครบทุกคู่ครบทุกลีกก็ฝากใช้งานกันได้แล้วก็อย่าลืมครับ Line Open Chat ครับสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างในช่อง Description ได้เลยเราเปลี่ยนกลุ่มใหม่แล้วนะครับกลุ่มตอนนี้ที่ใช้อยู่ชื่อว่า FC Barca Thailand มีสมาชิกอยู่ประมาณ700กว่าท่านนะก็เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็อย่าลืม Lamina Film Digital แล้วก็ La Liga Plus ด้วยนะครับเมื่อวานนี้นักเตะบาร์ซ่าครับก็เดินทางไปถึงที่ซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามีโปรแกรมลงเล่นในเกมสเป โกปาเดเอสปัญญา หรือว่า Spanish Super Cup นะจะเจอกับโอซาซูน่าครับในรอบรองชนะเลิศก่อนแล้วก็ถ้าเกิดชนะได้เข้าไปรอในรอบชิงกับผู้ชนะระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดนะก็จะเป็นคู่แข่งของเราต่อไป นะก็ไปเตะที่ซาอุด้วยเหตุผลทางการเงินนะครับเพราะว่าเขาเหมือนกับเข้ามาเป็นสปอนเซอร์นะแล้วก็จ่ายเงินให้แชมป์ของรายการนี้เนี่ยตามที่สื่อบอกก็จะได้เงินประมาณ 8-14 ล้านยูโรนะถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะเลยทีเดียวนะครับในประกาศ Squad List หรือว่าในภาพการเดินทางเมื่อวานเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามีเปรดี้ครับ ไปกับทีมด้วยแล้วก็เมื่อสักครู่อินิโกมาติเนสรวมถึงชูอัลกานเซโลเนี่ยก็เดินทางไปด้วยเช่นเดียวกันนะนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็ได้รับการต้อนรับจากทีมงานเนี่ยเป็นอย่างดีนะก็เดินทางมาเตะเนี่ยหลายปีแล้วด้วยนะครับนักเตะเขาก็น่าจะคุ้นชินแล้วนะก็ squad list เนี่ยเราจะเห็นดอกจันนะครับท้ายชื่อการเซโลเปรดี้แล้วก็อินิโกมาติเนสนะครับก็เขียนเอาไว้บอกว่าขึ้นอยู่กับความพร้อมทางการแพทย์นะของทั้ง 3 คนว่าจะลงได้หรือเปล่าอินิโกมาติเนสตัดออกไปเลยไม่ทันแน่ๆเพราะตามข่าวเนี่ยต้องพักประมาณ 4-5 สัปดาห์ส่วนเปรดี้ครับ ข่าวบอกว่าน่าจะมีชื่อ อย่างน้อยเป็นตัวสำรองนะอาจจะได้ลงมาเคาะสนิมในช่วงครึ่งหลังครับเช่นเดียวกับชูอัลกานเซโลนะครับกานเซโลเนี่ยเดี๋ยวต้องรอทีมแพทย์ก่อนว่าจะไฟเขียวให้ลงสนามได้หรือไม่ถ้าเกิดมีความเสี่ยงชาบีก็จะไม่เลือกส่งลงสนาม นะครับก็จะเตะในคืนวันพรุ่งนี้นะคืนวันพฤหัสบดีเวลา 2:00 น.บาร์ซ่ากับโอซาซูน่าก็เดี๋ยวเราค่อยมาปรีวิวกันนะครับ อาการบาดเจ็บของมาร์คอังเดร แทร์สเตเกนก็เข้ารับการผ่าตัดรักษาแผ่นหลังครับที่บาดเจ็บมาเรื้อรังหลายเดือนนะก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายนะครับซึ่ง ตามรายงานครับของรีเลโวนะบอกว่าตอนนี้ การฟื้นตัวเป็นไปได้ด้วยดีเกินคาดครับก็เชื่อว่าแทร์สเตเกนเนี่ยจะพักรักษาตัวอีกประมาณ2สัปดาห์นะแนวคิดตอนนี้เนี่ยคือกลับมาซ้อมกับทีมในช่วงปลายเดือนมกราคมหรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์กำหนดการคืนสนามเฝ้าเสาให้บาร์ซ่าเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นเกมที่เจอกับอาราเบสวันที่4กุมภาพันธ์หรือว่าเกมเจอกับกรานาดา11กุมภาพันธ์แต่ที่แน่ๆนะแฟนๆก็อุ่นใจได้ครับว่าศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์เลกแรกที่จะเจอกับนาโปลีนะแทเซเกนเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ครับแล้วก็จะกลับมาลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งให้กับทีมอีกครั้งหนึ่งนะส่วนอินเนกี้เป็นย่าที่ได้โอกาสในช่วงนี้เนี่ยน้องก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแต่ว่าเดี๋ยวพอแทเซเกนกลับมาเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปเป็นตัวสำรอง นะครับอันนี้คือแทสเตเกนนะก็ถือว่าหายกลับมาเร็วกว่ากำหนดเนี่ยประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนกาบี เผื่อมีคนคิดถึงนะครับก็เฟรันคอเรียสครับของ Diario Sport ครับก็ออกมาบอกว่าการฟื้นตัวของกาบีเนี่ยดำเนินไปด้วยความราบรื่นเกินคาดครับแต่อย่างไรก็ตามสมาคมฟุตบอลสเปนหรือ RFEF ก็ไม่ได้มีแผนที่จะเรียกตัวเขาไปเล่นในศึก ยูโร 2024 นะแม้ว่าตัวของกาบีเนี่ยอยากจะเล่นให้กับทีมชาติก็ตาม นะครับ เป้าหมายก็คือกาบีนะพร้อม 100% สำหรับการเริ่มต้นปรีซีซั่นให้กับบาร์ซ่าก็สื่อบอกว่าจะกลับมาได้ประมาณสักช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับบาร์ซ่าจะเริ่มต้นปรีซีซั่นเนี่ยเดือนกรกฎาคมนะก็เอาใจช่วยน้องครับหลังจากมีข่าวของตัวเองนะกาบีก็ออกมาโพสต์ใน IG Story นะทันทีเลยนี่ครับเป็นรูปที่ใส่เสื้อบาร์ซ่าแล้วก็มีอีโมจิ2ดวงนะครับเป็นสีของโลโก้สีของสโมสรนะคือ รับรู้ได้เลยว่าน้องมันคิดถึงการกลับมาลงสนามแน่นอนนะแล้วก็เชื่อว่าถ้ากลับมารอบนี้เนี่ยเผลอๆอาจจะเก่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับส่งกำลังใจให้กาบีนะขอให้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้อย่ามีอะไรผิดคาดนะครับมาดูเรื่องของเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์นะคือหลายคนอาจจะรู้สึกแบบ ตลกเป็นข่าวแบบไร้สาระแต่ว่าสาเหตุที่ผมหยิบยกมารายงานให้ทราบเพื่อที่ผมเนี่ยอยากจะกรองให้ทุกคนได้รับรู้ว่าข่าวมันน่าเชื่อถือขนาดไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดเข้ามาดูใน X นะหรือ Twitter เนี่ยคุณจะเห็นข่าวนี้แน่นอนเพราะมันกำลังเป็นกระแส นะครับมันถูกแชร์ถูกเอาไปรายงานต่อนะอีกหลายต่อหลายที่เลยจุดเริ่มต้นของข่าวนี้ครับมันมาจากนักข่าวคนหนึ่ง นะเขาทำงานอยู่กับเอลชิริงกิโตชื่อว่าฟรานซิส กอลาโดครับนี่นักข่าวคนนี้มีผู้ติดตามใน X เนี่ยประมาณ 47,000 นะครับก็ทำงานทีวีเป็น commentator นะครับเป็นนักข่าวอิสระนะเขาไปพูดผ่านรายการครับเขาบอกว่า ใน ช่วงซัมเมอร์ปี 2024 เนี่ยเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ครับศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะย้ายมาเป็นผู้เล่นของบาร์เซโลนามีการบรรลุข้อตกลงอะไรต่างๆกันแล้วด้วยค่าตัว100ล้านยูโร นะพูดประมาณนี้แล้วเขาก็วิเคราะห์นะครับบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยมีการไปเจรจากันระหว่าง2สโมสรนะคนที่ต้องการนำตัวฮาลันมาอยู่กับทีมเนี่ยนั่นก็คือโจน ลาปอร์ต้านะเนื่องจากบาร์ซ่าเชื่อว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะได้ตัวคิริยันเอ็มบัปเป้ก็เลยอยากจะได้คนเนี่ยมาคานอำนาจแล้วเงินส่วนหนึ่งก็จะมาจากการขายโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะไปให้ทีมในซาอุดิอาระเบียนะแล้วก็ ใช้เม็ดเงินอีกสักก้อนหนึ่งเนี่ยในการยื่นซื้อฮาลันจากแมนซิตี้โอ้โหเป็นตุเป็นตะ นะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะจนต้องหยิบยกมาพูดนะครับอย่างแรกเลย ค่าตัว100ล้านยูโรกับนักเตะอย่างฮาลัน ต่อให้แมนซิตี้จะอยากขายนะอันนี้คิดในมุมที่แมนซิตี้พร้อมขาย ผมว่าไม่มีทางที่ค่าตัวจะไปอยู่ที่100ล้านยูโรแน่ๆคือมันต้องแพงกว่านั้นครับ เราได้เห็นฟอร์มเราได้เห็นฝีเท้าของฮาลัน กับแมนซิตี้แล้วว่ามันยิงระเบิดระเบ้อขนาดไหนผมว่าต่ำๆเนี่ย150ล้านยูโรอาจจะยังไม่อยู่ด้วยซ้ำนี่คือจุดแรกในกรณีที่แมนซิตี้เขาพร้อมขายนะแต่ว่าในเคสนี้เนี่ยกับสถานการณ์ปัจจุบันมองยังไงก็ยังไม่เห็นมุมที่แมนซิตี้ จะยอมขายฮาลัน ยกเว้นเสียจากฮาลันแบบตัดสินใจที่จะขอย้ายทีมเองนะครับดังนั้นข่าวนี้จากนักข่าวคนนี้เนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่ามันดูบันเทิงเกินไปนะดูเป็นสีสันเกินไปหน่อยนะครับแต่ก็เอามาพูดให้ฟังเผื่อไปเจอจากแหล่งข่าวอื่นเนี่ยจะได้รับรู้นะคือผมก็ไม่ได้อยากจะแบบ เรียกว่าดับฝันนะเพราะถามว่าผมอยากได้ไหมแน่นอนผมมองว่าฮาลันเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของเลวานดอฟสกี้ทั้งชื่อชั้นความสามารถ potential ต่างๆนะแต่ว่าด้วยสภาพทางการเงินของเราในเวลานี้เนี่ยมันก็เป็นการยากครับที่จะไปยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมได้ยกเว้น ขาย เลวาน นะขายเฟรันตอเรสขายราฟินญาออกจากทีมอ่ะเนี่ยมันอาจจะพอมีมุมได้นะครับซึ่งพอพูดถึงราฟินญาอ่ะแวะมาดูข่าวนิดนึงนะเมื่อวานนี้เนี่ย มีการรายงานจากหลายสื่อครับทั้งสปอร์ตเองแล้วก็ทางมุนโดเดปอร์ติโบนะบอกว่า บาร์ซ่าเนี่ยมีแผนที่จะขายแนวรุกออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ราฟินญา นะครับในรายละเอียดของข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเดโก้ครับที่เป็นผู้อำนวยการสโมสรอยู่ตอนนี้เนี่ย เหมือนอยากจะ โน้มน้าวให้บาร์ซ่าลองเชื่อมั่นในตัวของราฟินญา นะครับอยากจะให้มั่นใจในตัวของราฟินญาหน่อยนะแล้วก็ไม่อยากให้สโมสรเนี่ยขายนักเตะออกไปย้ำอีกทีว่าตอนนี้ นะเดโก้ไม่ได้เป็นเอเย่นส่วนตัวให้กับราฟินญาแล้ว นะครับเพราะว่า เขาปิดบริษัทเอเย่นและหลังจากที่เข้ามาทำงานกับบาร์ซ่านะตอนนี้เดโก้ ทำงานเป็นผู้อำนวยการสโมสรอย่างเดียวส่วนราฟินญายังไม่มีเอเย่นส่วนตัว นะครับคือในมุมนี้เนี่ย ผมว่าสปอร์ตอาจ จะ ไม่จริงนะเพราะว่ามันเคยมีข่าวออกมาครับว่าเดโก้เนี่ยจะไม่ใช้แบบความรู้สึกส่วนตัวนะในการเข้ามา เจือปนกับการทำหน้าที่ผู้อำนวยการแล้วเดโก้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเองด้วยนะว่าเขาจะไม่ปกป้องนักเตะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยู่ในระดับที่เล่นเพื่อทีมได้เนี่ยเขาก็ต้องจัดการนะเขาก็ต้องทำการพิจารณาเรื่องของการขายนักเตะออกไป นะครับผมยังมองว่ามีแนวโน้มสูงอยู่ดีนะที่ราฟินญาเนี่ยจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับ มีการทำเปรียบเทียบผลงานของ ราฟินญา กับอุสมันเดมเบเล่ในฤดูกาลนี้นะครับเดมเบเล่ย้ายไปอยู่กับเปแอสเช นะเดมเบเล่21 นัด 1 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ส่วนราฟินญา19 นัด 4 ประตูกับ 7 แอสซิสต์นี่นะก็ถ้าเอาวัดกันที่ตัวเลขเนี่ยราฟินญาก็ยังดูดีกว่าแต่ว่ามันคนละลีกมันคนละ สโมสรน่ะมันก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวชี้วัดได้มากขนาดนั้น นะครับแต่ว่าถ้าดูเรื่องของอายุเนี่ยเดมเบเล่อ่อนกว่าราฟินญานะ อายุยังน้อยกว่า นะผมบอกแล้วถ้าเอาเรื่องของสถิติตัวเลขเนี่ยราฟินญาไม่แย่แต่เวลาเราดูด้วยตากับความรู้สึกเราเนี่ย <laughs> มันยังไม่ค่อยดี นะครับมาดูนิวแฟรงกี้เดยอง นะครับก็ชื่อว่าลูคัสเบิร์กวัลนะคนนี้ผมเคยรายงานไปแล้วนะครับเป็นกองกลางทีมชาติสวีเดนครับของสโมสรเชอร์การ์เด้นนะอยู่ในลีกสวีเดนอายุ 17 ปีนะเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์ นะครับ นะกองกลางก็ เล่นได้หลายบทบาทนะครับเล่นเป็นเบอร์ 6 ได้เล่นเป็นเบอร์ 8 ก็ได้นะหลักๆคือเป็นกองกลางตัวกลางหรือว่าเซ็นทรัลมิดฟิลด์นะก็คือตำแหน่งเดียวกับแฟรงกี้เดยองเลยนะครับมูลค่าที่สื่อบอกนะก็ ทางมัตเตโอโมเรโตครับสายข่าวของเรเลโวคนนี้น่าเชื่อถือนะเขาบอกว่าตอนนี้บาร์ซ่าอยู่ระหว่างการเจรจา กับเยอร์การ์เด้น นะอย่างคืบหน้าเลยเป็นไปในทิศทางบวกแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยจะทำการยื่นข้อเสนอครับเป็นค่าตัว 6.5 ล้านยูโร เพื่อเซ็นกับนักเตะ นะครับตัวของเบิร์กวาลเนี่ยนะมีความต้องการอยากจะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าแม้ว่าเขาจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะคือตามข่าวเนี่ยโอ้โหบอกว่ามีทีมในยุโรป เฝ้าติดตามสถานการณ์ของเขาเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยหนึ่งในนั้นมีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าแมนยูเนี่ยต้องการมิดฟิลด์ type เดียวกับเดยองนะเขาก็เลยเล็งทางเบิร์กวาลเนี่ยเอาไว้ด้วย นะครับก็ผมไปดูฟอร์มไปส่องฟอร์มน้องมาแล้วนะก็มีความคล้ายกับเดยองจริงๆตามที่สื่อบอกเลย นะตอนนี้มีโอกาสสูงนะครับที่จะได้เซ็นมาร่วมทีมแต่ว่าก็อาจจะต้องไปเล่นให้กับทีมสำรองก่อนก็คงมาแล้วยังไม่ได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลย นะยกเว้นเสียจากทีมสตาฟหรือชาบีเนี่ยประเมินแล้วว่าน้องมีความสามารถที่จะเล่นให้กับชุดใหญ่ได้ นะครับ อีกหนึ่งดีลขาออกนะก็คือคริสเซนเซนครับวันนี้มุนโดเดปอร์ติโบนะโดยจอร์ดี้บาตอล่าครับผู้สื่อข่าวก็ออกมาย้ำอีกทีหนึ่งว่านิวคาสเซิลจะทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อคริสเซนเซนแน่ๆในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้บาร์ซ่าตั้งค่าตัวเอาไว้35ล้านยูโรนะประมาณ 30-35 ล้านยูโร นะครับก็ถ้าเกิดขายคริสเซนเซนโอกาสที่จะขายอาราโคด้วยมันก็คงหมดไป นะคือมันจะขายหมดไม่ได้ครับมันต้องเก็บเอาไว้ใช้ด้วย นะเพราะว่าคริสเซนเซนเนี่ยถ้าขายไปในทางบัญชีทาง Financial เนี่ยมันเป็นบวกทันทีเพราะว่าเราเซ็นมาฟรีเราไม่มีค่าใช้จ่ายตอนที่เซ็นมาจากเชลซีเป็น free agent นะครับผมมองว่าโอกาสที่คริสเซนเซนจะย้ายเนี่ย ผมให้สูงถึง 80% เลย นะครับอีกคนหนึ่งโอริโอโรเมลครับวันนี้รายงานจากลาริพับลิก้า นะ เป็นสื่อของอิตาลีครับบอกว่า AS Roma ของโชเซ่มูรินโญ่ครับสนใจที่จะคว้าตัวโอริโอโรเมลกองกลางจากบาร์เซโลนาไปร่วมทีมในกรณีที่เรนาโตซานเชสย้ายออก ตอนนี้สถานะของเรนาโตซานเชสกับโรม่าเรียกได้ว่า ใช้คำว่าพังยับเยินนะมูรินโญ่ไม่ไว้ใจในนักเตะแล้วก็เตรียมจะปล่อยตัวกลับเขาก็เลยอยากจะได้กองกลางเนี่ยเข้าไปเสริมอีกสักหนึ่งคนนะมีชื่อของโรเมลเนี่ยโดนไปเชื่อมโยงด้วยนะครับก็ตามข่าวบอกว่าบาร์ซ่าก็ตั้งค่าตัวเอาไว้ใกล้เคียงกับตอนที่ซื้อมาจากจิโรนานะประมาณ 3-4 ล้านยูโร นะเทือกนี้แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวของโรเมลด้วย นะครับ เพราะว่า เหมือนกับถ้าให้วัด จากใจนักเตะผมว่าเขาอยากจะกลับจิโรน่ามากกว่าก็คงอยากอยู่ในสเปนอ่ะก็คงไม่อยากออกไปแบบเล่นในต่างแดนแล้ว นะครับ อ่ะปิดท้ายข่าวในวันนี้ครับโค้ชปีเก้นะเรากำลังจะได้เห็นบทบาทใหม่ของเคราร์ดปีเก้ครับเขาก็ออกมาประกาศผ่านใน X ส่วนตัวครับบอกว่าหลังจากเข้าสู่ปีใหม่ผมได้คิดอย่างรอบคอบแล้วก็ตัดสินใจที่จะกลับเข้าสู่วงการฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งผมคิดถึงฟุตบอลมากๆแต่คราวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ในฐานะผู้เล่นแต่จะเป็นโค้ชผมจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงสุดสัปดาห์นี้นั่นหมายความว่าน่าจะมีงานแล้วนะครับ นะน่าจะมีงานแล้ว นะก็เดี๋ยวรอดูว่าปีเก้จะไปคุมทีมไหนเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้รายละเอียดในช่วงสุดสัปดาห์คือน่าจะไปตกลงการคุมทีมนะครับช่วงนี้เขาก็น่าจะแอบซุ่มเรียนโค้ชเรียนลายเส้นอยู่แล้วแหละปีเก้นะไม่น่าเกินความสามารถจริงๆปีเก้เป็นคนฉลาดมากนะคุณดูเขาทำธุรกิจสินะครับแต่เสียอย่างเดียวเลยนะไปนอกใจภรรยา ชากิล่าแค่นั้นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นคือปีเก้ก็คือเป็นแบบ เป็น ผู้ชายที่สุดยอดคนหนึ่งอะนะแต่ว่าผมก็ติดใจเรื่องนี้แหละเรื่องที่เขาไปมีมือที่3อะทั้งที่มีลูกแล้วนะ นะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะไปคุมทีมไหน นะครับนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผู้สนับสนุนทุกๆเจ้าของเราแล้วก็ใครอยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็ติดต่อ inbox ในเพจเข้ามาได้เลยนะครับก็ กลุ่ม Open Chat นะฝากอีกทีหนึ่งก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้มี2กลุ่มมีกลุ่ม Open Chat กับกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ